สวัสดีบ้า
กันเลย ขึ้นสิเฮ้ย ขึ้น
อะไรนะน้องแย่แย่แย่ที่สุดแย่แย่รังแกผู้หญิงเหรอรังแกผู้หญิงเหรอทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะ
โอ้ย
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ผู้ชายมันต้อง กลัวผู้หญิงดิไม่ใช่แบบรังแกผู้หญิงนกแย่ เอ้ยนี่แน่
โอ้
เฮ้ยนี่เตะไข่กระทืบนกทำอะไรลงไปนอนทำไม นี่นี่อ้าวนกหายนก
ตายแล้ว
เฮ้ยมีแอร์เอเชียแอร์เอเชียด้วย สายการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
รักคุณเท่าฟ้านั่นไง
รักคุณเท่ากิบเล็กเพราะกิบเล็กรักฟ้าเสมอ ถึงโป๊ะ
ตึงโป๊ะตึงตึง มาเรามาหาเครื่องบินเจ็ตดีกว่า ภาษีประชาชนไม่ใช่แล้วเปลือง
อุ้ย
หืม
มันสู้เป็นอ่ะ
ไปสู้
โอ้ย
ไปต่อย เอ็น พี ซี อ่ะ
ใช่มันต่อยเป็นอ่ะมันก็ เก่งกับกู เก่งเหรอเก่งนักเหรอฮะฮะเก่งเหรอแหม
มาขึ้นนะผมขึ้นกัน
ฮึบ
What the fuck
แถมดาวให้ด้วยหนึ่งดวง
อัน โอ้โหของดีจริง
<laughs>
นี่ฮะเคยดูหนังไหมอือ
เออมันต้องอย่างนี้เนาะเทพมาก
เดี๋ยวนะไม่ตาย
อ้าว
แถมเดินกลับเอ้าไปยิง
มันอึดจัง
ไม่อยู่ ไม่มีหอไม่มีเครื่องบิน วิตายมีตำรวจ เนี่ย
โอเคได้เครื่องบินแล้ว
โคนันเคยกล่าวไว้ว่าพ่อเคยสอนไว้ที่ฮาวายไม่ว่าจะขับเรือขึ้นรถ
และนกอ่ะนก ใครสอนที่ฮาวาย
พ่อสอนที่ฮาวายอย่าไปโดนใบพัด
เฉียดเฉียดเฉียด ไป
เครื่องนี้ไม่ค่อยเนี่ย พ่อผมเคยสอนไว้ที่ฮาวาย ทำไมถึงขับได้ล่ะ
ไม่ขับน่ารักดีอ่ะ
อืดมากบอกเลยลำนี้
กด V ฮะ
กด V ได้ครับผม
เฮ้ย
เอ๊ะ
นก ผมหัดเช็ดมั่งนะเปียกใช่ น้องหัวเปียกอ่ะ
เนี่ย หัวมันเปียกตลอดเวลา มันเงานุ่มลื่นนุ่มสลวยใช้ซันซิล
อ๋อใช้ซันซิลจริงเหรอ
โฆษณาน่าได้ได้ ได้
อ้าวเหรอ
หลอก
พี่ใช้ยี่ห้ออะไรพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
นี่ก็ไม่ศึกษาเลย
จำไม่ได้อ่านไม่ออก
มั่วๆอี
ไม่รู้แค่ว่ามันโนซิลิโคน โอ้ยเวียนหัว
เป็นหัวเหรอฮะ
โอ้ย
<laughs> แล้วหรอ
วินเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม ไทยอย่าหมอง ตาทุริทุริ อะไรเนี่ยอาบดีๆสิ ทำอะไร
แล้วหรอ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
ทำไมมันยิงคนขับไม่ได้ไหม
ยิงคนขับไม่ได้เหรอพี่กิฟต์งั้นอ่าพี่กิฟต์ครับ
เดี๋ยวไม่ต้องกด F หยุดเลย
อ้าวรู้อีก
หยุดเลยรู้แล้วว่าจะกด
รู้อีกเหรอ ไม่หรอกพี่กิฟต์ผมอ่าเผลอกดฮะเผลอกด
เธอบ้านเธอดิ
ไป ไป ควบคุมแบบเดียวพอครับหลักสูตรแบบเดียวกันไปเลยพี่กิฟต์
เดี๋ยว เออ
เอาละฮะเรามาดูพี่กิฟต์กันนะว่าจะไปถึงไหน จะหักเลี้ยวได้ไหม
เอ้ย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  มันเข้าไม่ได้ทำไม่เป็น
เลยเหรอ โอ้ขับแสนง่าย
แต่ง่ายบ้านเธอเดียว
เลยเหรอวะไม่รู้เดี๋ยวไปรับครับผม
อี อีไปเลยไปเลย เขาน่าเลี้ยงข้าวด้วยไม่เลี้ยงแล้ว
โหดร้าย ปกติเลี้ยงด้วยเหรอ
งอนงอนอ้าวปกติไม่เลี้ยงเหรอคะ
เอ๋
เอ๊ะใครกันนะวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวมาทวงเดี๋ยวมาทวงเดี๋ยวมาทวงบุญคุณเดี๋ยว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 
ให้ใครกินแม่ม โหดร้าย
เฮ้ย เอ๊ะเมื่อวานนะใครกินไก่ย่างตั้งสี่ไม้นะ
ไม่ไปกินได้ดีไหมปะโถ
แน่
อี
เคยเลี้ยงได้เหรอใครพูดใครพูด
เอาก็ปกติกินเวจเกตไม่ใช่เหรอ อีทับแม่ม
อืม ยิงอะไร
อี
เปลี่ยนตำแหน่งนั่งไม่ได้อะ
ไม่ได้ ถ้านั่งหลังนี้ไม่มีไม่มีสิทธิ์มานั่งควบคุมต่อนะถ้าเกิดผมกระโดด
เอาแล้วทำไงอะ
ลองดูไหม
ว้ายน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจจะกดนะ
เอ่อ
แล้วกางร่มยังไงอะ
กดอ่าคลิกคลิกซ้ายครับ
ตายเฉย แล้วไม่บอกพรุ่งนี้เลยวะ
จะเพิ่งมาบอกไม่ใช่เหรอ
ถามว่ากดอะไรเธอก็บอกเออแต่ฉันถึงพื้นแล้วไงเออ
ก็มันระยะใกล้เกินไปอ่ะ
เฮ้
บอกเลย
ย
มานั่งข้างครับผมข้างคนขับเลย
ไอ้ เฮ้ย เอาไปบุกเมืองดีกว่า ก็อกซิล่ามาแล้ว
ก๊อกซิล่าเหรอก๊อกซิล่า
ก็ พี่ตั้งชื่อฮอเฮลิคอปเตอร์คันนี้ว่าก็อกซิล่า
ก๊อกซิล่าใช่ไหมไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่ น้อง ขับไม่เป็น
อะไรเหรอครับตะกี้เกิดอะไรขึ้น
โมขับไม่เป็นขับไม่เป็นเข้าใจเหรอ ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมฮะ
เดี๋ยวไปรับใหม่เดี๋ยวไปรับใหม่
รับใหม่แล้วแล้วก็ทิ้งออกมาอีก
ไม่ทิ้งแล้วไม่ทิ้งแล้วไปไม่ทิ้งแล้วแน่ใจ
แน่ใจ พรุ่งนี้โดนโดน
ให้คำ
ไม่ใช่ดิเดี๋ยววันวันอื่นเจอโดนโดนแน่โดนไม่ใช่น้อย
ให้คำสัตยาบันด้วยลูกเสือสามข้อ
ไหน
อยู่ไหนอะ เดี๋ยว
ชิ
เอาใช่ไหม อี
มีการหัวปากคืออะไร
ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
อะไรวะเอาเสียงอะไรอ่ะ โอ๊ยนะ
นี่ห มั่นไส้จะขึ้นไหม
เดี๋ยวสิมันยังเอียงอยู่
จะขึ้นไหมจะขึ้นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะฮะหาเรื่องเหรอ ไม่รักแล้วไปเออ
ดิเอาสินี่ปั่นปั่นด้วย
งอนแล้วงอนงอนออกเกมแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งอนงอน
นี
ไม่ต้องมาหาเลยงอนแล้ว
่ อะไร ยิงก่อนเองอ่ะ
ใครทำตายก่อนนะ
ใครขับไม่เป็นก่อนฮะ โอ้ย
ใครทำตายฮะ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 
อ้าวพัง
อีจะขึ้นได้ไหม
เห็นมาสิ
อีตีตายห่าโดดลงอีกงอนทิ้งด้วย
อีพี่สาวตอม ไปโดนแล้ว
อะไรไอ้น้องชายบ้าไอ้น้องชายงี่เง่า
มาผมจะสอนหลักสูตรการขับเครื่องบินแบบฮาวายอ่ะ
ไม่
อืมพี่กิฟขับเดี๋ยวผมบอกเอาเอาเดี๋ยวนะที่พี่กิฟยิงตะกี้มันไปแล้วเอาละ เครื่องมันจะดับไม่ได้ ดูแล้วเหวี่ยงหนักมาก
ควันขโมงโฉงเฉงเลย
อ่า
ไม่ครับไม่เอา
สอนที่ฮาวายนะพี่กิฟ
ไม่นี่ไม่ใช่ฮาวาย
ขนาดโคนันยังขับ ขนาดโคนันยังขับได้พี่
ช่างอีเด็กผีนั่นไป no
ลงมาผม มา วิ่งขึ้นไปขับกันเลยเดี๋ยวสอนหลักสูตรฮาวาย กันเลย ขึ้นสิเฮ้ย ขึ้น
อะไรนะน้องแย่แย่แย่ที่สุดแย่
อะไร
แย่รังแกผู้หญิงเหรอรังแกผู้หญิงเหรอทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะ
โอ้ย
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ผู้ชายมันต้อง กลัวผู้หญิงดิไม่ใช่แบบรังแกผู้หญิงน้องแก เอ้ยนี่แน่
โอ้
เฮ้ยนี่เตะไข่กระทืบต้องทำอะไรลงไปนอนทำไม นี่นี่อ้าวนกหายนก
ตายแล้ว
ทำไมต้องตายด้วยอ่ะ
ขึ้นไปรอบนเครื่องบินก่อนนะ
นก
หืม
ขับไม่เป็น
รอแป๊บหนึ่งขึ้นไปนั่นก่อนเดี๋ยวผมขับไปหา เดี๋ยวนะอย่าไปเล่นมั่วสิ
ขับไม่เป็นไม่เห็นบินมันจะบินขึ้นเลย
อ่าต้องกดค้างครับผมแบบเดียวพอแต่รอแป๊บสิ เดี๋ยวนะ อ่าลำนั้นเป็นลำที่อืดมากเลยนะบอกไว้ก่อน
ก็ขับอืดๆเลยดีแล้ว
เอาเป็นคนละลำเลยไหม ผมจะค่อยๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายครับ
ไม่เอา ไม่เอา
คนละลำมันน่าจะดีกว่า
โน้ขึ้นมาอยู่กับพี่ได้เลย คนพูดคนครูสอนมันต้องอยู่ข้างๆคนขับไม่ใช่เหรอ
อืมไม่เป็นไรคราวนี้
อยู่คนละลำได้ไงไม่เป็นไรไม่เอาขึ้นมาอยู่ด้วยกันเลยถ้าพี่ตายน้องตายด้วยเร็วๆเข้าสอนดีๆ
<laughs>
จะได้ไม่รังแกพี่
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว บินไปหา
อะไรเนี่ย อะไรนะฮะ
อะไรหรอ
มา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 
โอเคครับ
เอา W ฮะ
เราจะมาทำ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง W ค้างก่อนนะ
เอา W ครั้ง
ค้าง อ่าเข้าสู่ลานบินใหญ่ทางขวา
เนี่ย
ทางขวา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้แหละ landing พอแล้วก็กดห้าครับกดเลขห้าขึ้นขึ้นเดี๋ยวนี้ขึ้นเดี๋ยวนี้เออ โอเคครับเลขห้าเป็นตัวเชิดขึ้นครับแล้วก็เลขหกจะเป็นตัวเลี้ยวแนะนำให้เลขหกเสร็จก็กดเลขห้าครับมันจะเลี้ยวขวาได้สูงสุด นี่ แล้วครับเดี๋ยวอย่ากดค้าง
เอ้ยเหรอ
นั่น
อ้าว
นั่น
โอ้
กดออกสิเฮ้ย จะรอตายเลย
นกว่ายน้ำไม่เป็นนก
กดเอ่อ S ค้างแล้วกด Shift S กับ Shift ครับด่วนก่อนตาย
เอกระชิด F F กระชิด
ผมว่าไม่น่ารอด
เอือ นกทำไมไม่สอนพี่ว่ายน้ำพี่ว่ายน้ำไม่เป็นขับเครื่องบินก็ไม่เป็น
อ่อนแอจริงๆเฮ้ยพี่สาวคนนี้
ก็บอกให้น้องชายทำให้หมดเลยไง
เอาก็ช้านี่หว่า อี
รังแกพี่สาวอย่างนี้ไม่ดีเลยไม่น่ารักเลย
แล้วผมต้องมาว่ายน้ำกลับเนี่ยนะ เฮ้ย
<laughs> ไปไม่ถูกแล้ว
เนื้ออัดน้ำแม่ม
เฮ้ยมันจะตีสามแล้วเธออาบน้ำยังเนี่ย
ยัง
ไปอาบน้ำนอน
อืม
อ๋อเฮ้ยมีคนขับรถมาชนน่ะ
ไปทำไงให้เขามาชน
ก็วิ่งวิ่งอยู่มันไม่เห็นคนก็ขับชนเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปนอนได้แล้วมั้งนกเอ้ย
อ้าว
นอนเลยไหม
ไปแล้ว
อุ๊ย ตำรวจยิงประชาชนอะ
ปกติครับเกมนี้จะเอาอะไรกับตำรวจ
ทำไมตำรวจมันจะยิงพี่แล้วมันก็ยิงไปโดนผู้หญิงคนนึง ตาย โคตรแย่ ทุเรศ ทุเรศที่สุด น่าเกลียดมาก โดนแน่ โดนแกล้งหนักหน่วงแน่นอน
อืมได้หรอ
ฉันมีจุดอ่อนที่ฉันรู้อยู่นะจ๊ะ นกโทริโทริ
เนี่ย
โดนแน่ค่ะ
จุดอ่อนอะไร
จุดอ่อนอะไรเอ่ย
จุดอ่อนอะไร
จุดอ่อนอะไรนะ จะพูดออกสื่อจะดีเหรอ
แย่
โทริโทริอย่าโดนกำจัดจุดอ่อนใช่ไหมคะ
ไอ้ว่าโอ๊ย
อยากจะแบบว่าจุดอ่อนไม่มีเหลือเลยไหม
ไม่มีเหลือเลยคือ
ไม่มีเหลือเลย ไม่มีเหลือเลยนะ ไม่มีเหลือเลย ไม่มีเหลือเลย เข้าใจไหม
แล้วถืออยู่ขามือนี่ก็ใส่ใส่จะคว้างก็คว้างไม่ได้ ถืออยู่คามือให้เห็นอยู่นี่ก็ไต่ยังไงจะคว้างทิ้งก็คว้างไม่ได้พี่ แย่
ปะปะปะไปนอนค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ ช่อง Gibpuri แล้วก็ช่องโทริโทรินะคะ ด้วยนะคะ ไอ้นี่นี่ก็ตูดใหญ่จังเลย นี่แน่นี่แน่
นี่ จุดพลุ